วัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ คนอื่นด้วย สวัสดีนะลูกนะสวัสดีค่ะจ๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะซี ข้าวหอมปั้นหยาเบส แล้วก็ ปาล์มเป็นยังไงบ้าง เมื่อวานใครที่ไปฉีดวัคซีนมา อาการเป็นยังไงบ้างลูก จ๋ามีอาการไหมเบส ปั้นหยา
ปวดแขนนิดหน่อยค่ะ
ปวดแขนนิดหน่อยมีไข้ไหมลูก
หนูไม่มีไข้ค่ะ
หนูไม่มีไข้ใช่ไหมลูกดื่มน้ำเยอะๆนะ คนอื่นล่ะลูกเบสมีอาการไหมครับ ปวดแขนไหม ครับ ปวดแขนใช่ไหม อ๋อ ปัญญาล่ะคะ
ก็ปวดแขนนิดหน่อยค่ะ
ปวดแขนเนาะทุกคนเหมือนกันเลยปวดแขนแสดงว่าเป็นอาการปกติ ใช่ไหม มีใครมีไข้ไหมลูก มีไหมคะ
หนูมีไข้ค่ะ
กวานเหรอคะกวานมีไข้เหรอลูก
ใช่ค่ะ
แล้วปวดแขนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค ต้องพักผ่อนนะ อย่างเงี้ย หนูจะได้หายนะคะ บางคนอาจจะแบบ หนูอาจจะขอลานะคะ วันนี้หนูเข้าเรียนไม่ได้ เข้าใจได้เพราะหนูไปฉีดวัคซีนมา แต่ว่าหนูต้องตามงานหรือว่าเรียนย้อนหลังด้วยนะคะ ถ้าหนูต้องลานะลูกนะ โอเคไหมคะ
วิทย์ เมื่อก่อนหนูไปกำแพงเพชรกับอุทัยธานี
คะ เมื่อก่อน อ๋อ เมื่อตอนปิดเทอมเหรอลูก
ไปเดินทางสนุกมากค่ะ
สนุกมากเลยเหรอ โอเค วันนี้นะคะ ในคาบโฮมรูมของม.1/2 นะลูกนะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะ วันนี้จะเป็นวันพฤหัส เราเจอกันแล้วเมื่อวันจันทร์เราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการเข้าเรียน แล้วก็เรื่องการไปฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ วันนี้เดี๋ยวเราซื้อจะคุย มิตรจะคุยเรื่องเกี่ยวกับการเรียนของหนูผ่านมาเป็นเวลา3วัน ดูซิว่าใครประสบปัญหาอะไรบ้างในการเรียนออนไลน์ขอชื่นชมก่อนเลย เริ่มแรกเลย มีคุณครูหลายท่านชมมามากเลยว่าม.1/2 เข้าเรียนครบ บางคาบเข้าเรียนเยอะมาก แต่ว่าไม่ครบ อาจจะมีบางคนยังไม่เข้าเหมือนเดิม แต่นักเรียนที่ไม่เคยเข้าเรียนเลย ก็เข้าเรียนนะคะ ดีมาก วันนี้นะลูกนะ ใครสะดวกตอนนี้ มิตรอยากให้หนูเปิดกล้องให้มิตรหน่อย เพราะเมื่อวันอังคารใช่ไหม ที่เราประสบปัญหาว่าเพื่อนตั้งชื่อเหมือนกันในห้อง ไม่ทราบว่าตอนนี้เจอหรือยังว่าคนคนนั้นคือใคร เจอไหม ไม่เจอ เจอไหมคะ มีไหมหนูรู้หรือยังว่าคนที่ตั้งชื่อเหมือนต๊อป ในวันนั้นคือใคร ใช่ห้องเราหรือเปล่า ใช่ม.1/2 ไหม ตอบไม่ได้ เพราะว่ายังไม่รู้ใช่ไหมคะอ่ะหัวหน้าวันนี้ C นะลูก C อยู่ไหมเอ่ย
อยู่ค่ะ
C เดี๋ยวลาคุณครูแต่ละวิชาให้มุตาด้วยนะคะ วันนี้มุตาลาป่วยนะลูก แจ้งคุณครูด้วยนะลูกนะมุตาไม่สบายไข้ขึ้นอ่ะต๊อบเข้ามาแล้วใช่ไหมลูก
โอเคค่ะ
ต๊อบได้ยินมิดไหมลูก อันนี้คือต๊อบตัวจริงใช่ไหม
ได้ยินครับ ตัวจริงครับ
โอเค อ่ะทุกคนลองเดี๋ยวคาบต่อไปนะคะ พยายามถ้าหนูเห็นคนที่ชื่อต๊อบอีก มีชื่อมากกว่าหนึ่งชื่อ นอกจากตัวจริงแล้ว ให้หนูเปิดกล้อง นะลูกนะ เปิดกล้องเลยนะคะ จะได้ หนูการที่หนูเปิดกล้องนะลูกอย่างต๊อบหนูต้องเปิด เพราะว่าถ้ามีชื่อซ้ำกับหนูนะลูก ดังนั้นเวลาที่คุณครูเขาเช็คเกิดเผื่อ เพื่อนคนนั้นที่เขาตั้งชื่อเหมือนหนูลูกเขาไปก่อกวนใน classroom ในคลาสเรียนของเราเนี่ยลูก แล้วคุณครูเขาคิดว่าเป็นต๊อปเขาหักคะแนนหนูเขาว่าหนู หนูก็เดือดร้อนเอง หนูก็โดนเองใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาที่เข้าแล้วเจอคนที่ตั้งชื่อเหมือนหนูให้หนูเปิดกล้องเลย ยืนยันว่าหนูอ่ะคืออันนี้ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ชื่อนั้น คืออันนี้แบบนี้นะคะ ไม่ว่าคนอื่นก็เหมือนกันนะลูกนะ คนอื่นก็เหมือนกัน เวลาที่เจอเพื่อนสมมุติเพื่อนแกล้ง เราป้องกันตัวเองไว้ก่อนเลย เปิดกล้องให้คุณครูเขาเห็น ให้คุณครูเขาได้รู้ว่า อ๋อ ชื่อนี้คือคนนี้อยู่ตรงนี้ คนนั้นไม่ใช่นะคะ โอเคนะลูกนะ แล้วก็ช่วยดูด้วยนะคะว่าใครแกล้งกันนะลูกนะ ไม่แกล้งกันนะลูกนะอ่ะเพิ่งเข้ามาเป็นยังไงบ้างการฉีดวัคซีนเมื่อวาน ปวดแขนไหมคะ มีอาการไหมลูก น่าจะ
ไม่ครับ
ไม่มีอาการอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคดีมากเลย อ่ะคนอื่นอาจจะมีอาการปวดแขนนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็หายลูกเป็นธรรมดาของการแบบฉีดวัคซีน ตอนมิดไปฉีดมาเข็มที่สองก็มีอาการเหมือนกัน เข็มแรกจะไม่ค่อย เท่าไหร่ แค่ปวดปวดนิดๆแต่เข็มที่สองก็จะมีอาการแบบ ปวดเยอะหน่อย แล้วก็อาจจะมีไข้ นิดนึงแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ เดี๋ยวมันก็หายเป็นสักวันสองวัน เดี๋ยวมันก็หายไปเองนะลูกนะอ่ะทีนี้วันนี้นะคะม.1/2นะลูกในคาบ มันมีบางคาบที่หนูต้องเปลี่ยนคาบเรียน หนูได้เห็นแล้วใช่ไหมลูกที่มิสส่งเข้าไป เห็นหรือยังว่าคาบไหนที่หนูต้องเปลี่ยนคาบเรียนบ้าง ดูหรือยัง ได้ดูหรือยังในไลน์กลุ่ม
ดู
ได้ดู
ดูแล้วค่ะ
ไหมคะ
ดูแล้วค่ะ
มีคาบที่2นะลูกวิชาภาษาอังกฤษปกติหนูต้องเรียนกับมิตรน้ำนะคะมิตรน้ำพรพันธ์นะลูกนะให้เปลี่ยนไปเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กับมิตรหญิงแทนนะคะมิตรหญิงพิสมัยแทนนะลูกลิงก์มิตรก็ได้ส่งให้หนูแล้วลิงก์ตามนี้เลยให้หนูกดเข้าไปในไลน์แล้วหนูกดเข้าไปเรียนเลยนะคะคาบที่2เข้าเรียนให้ถูกนะลูกนะคาบที่2เข้าเรียนให้ถูกนะคะคาบที่2จะไม่มีใครเข้าของมิตรน้ำนะและจะไม่มีใครบอกมิตรว่ามิตรครับเข้าเรียนไม่ได้ครับ อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะมิตรขาหนูเข้าเรียนไม่ได้ค่ะให้หนูเข้าใจให้ตรงกันว่าคาบที่2วิชาภาษาอังกฤษให้เปลี่ยนไปเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ของมิตรหญิงแทนลิงก์ตามที่ส่งเลยกดเข้าไปคาบที่2ก็คือ 9:20 จนถึง 10:10 น.นะคะ ต่อไปนะคะวันนั้นที่มิสสร้างกลุ่มวิชา math ไว้ให้หนูได้ไปขอไลน์ของ teacher ลาอูหรือยังลูก มีใครได้ไปขอหรือยัง ยังแน่ๆเลยเงียบแบบนี้ อ่ะไม่เป็นไร มีใครได้ไปขอหรือยังเผื่อมีใครไปขอเพื่อนแล้วมีไหมคะ ไม่มีนั้นมอบหมายดีกว่าหัวหน้าห้องทำหลายเรื่องแล้วนั้นขอเป็น <coughs> ต๊อปไปขอแทนได้ไหม
ครับ
ได้ไหมต๊อปขอไลน์ของ teacher ลาอูแล้วก็ดึง teacher เข้าไปในไลน์กลุ่มที่เป็นวิชา math ในการส่งงานนะลูกหนูจะได้ส่งงานผ่านตรงนี้เลยจะได้ไม่ต้องหาว่าส่งที่ไหน ได้ไหมต๊อปขอได้ไหมคะ
ครับ
ได้อ่ะโอเคนั้นฝากพี่ต๊อปนะ อ่ะมีฝากต๊อปนะคะโอเคอ่านี้คือตารางที่ใช้ในการเรียนระหว่างวันที่15ถึง26พฤศจิกาย้ำอีกรอบนะคะว่าตารางเรียนนี้ใช้แค่วันที่15ถึง26พฤศจิกาเท่านั้น ใช้แค่2อาทิตย์นะคะพอวันที่29พฤศจิกาเลยจาก2อาทิตย์แล้วตารางเรียนจะเปลี่ยนไปมันจะมีตารางเรียนที่เป็นเรียน onsite และตารางเรียนที่เป็นเรียนออนไลน์นะคะตารางเรียนเราจะไม่ใช้ตารางนี้แล้วนะเราจะเปลี่ยนอาจจะมีการเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆแต่มีการเปลี่ยนแน่นอนดังนั้นตารางนี้เราจะใช้แค่2สัปดาห์เท่านั้นก็คือวันที่15ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ที่26พฤศจิกาเท่านั้นนะคะ อันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งนะลูกนะย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะเรื่องตารางเรียนนะคะต่อไป มีใครรู้บ้างว่าวันศุกร์นี้วันพรุ่งนี้อะลูก มันเป็นวันอะไร
วันสมิธวันกระทง
เป็นวันอะไรนะ
วันกระทงครับ วันกระทง
เป็นวันลอยกระทงใช่ไหมคะแล้วมิตรได้ส่งการนี่ส่งเป็นไอของวันลอยกระทงอ่ะลูกหนูได้ทำส่งไหมลูกม.1/2ที่เป็นวันลอยกระทงอะค่ะทำส่งไหม ที่เป็นวาดรูประบายสีที่คุณครูเขาให้ทำเป็นการ์ดเป็นอะไรอย่างเงี้ยหนูได้ทำส่งกันบ้างไหมลูก
ผมทำงานพ่อส่งครับแต่ว่า ลอยกระทงยังไม่ทำครับ
อ๋อหนูทำงานวันพ่อส่งอ่ะทีนี้พรุ่งนี้คือวันลอยกระทงนะคะพรุ่งนี้เป็นวันลอยกระทงยังมีเรียนปกตินะลูกโรงเรียนไม่ได้ปิดนะคะเรียนตามปกติแล้วตอนเย็นถ้าหนูจะต้องไปลอยกระทงอยากไปเที่ยวงานวันลอยกระทงก็ไปกับครอบครัวได้นะคะแต่ไปต้องระวังตัวเองด้วยนะลูกใส่แมสแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์บ่อยๆฉีดให้บ่อยเลยลูกฉีดเข้าไปใครจะว่าเราอุ้ย สติไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยทำไมฉีดบ่อยจังเลยฉีดอยู่นั่นน่ะ ไม่เป็นไรปล่อยเขาว่าไปเราเอาตัวเองให้โอเคก็พอฉีดไปเลยค่ะฉีดให้มันจนแบบ เปื่อยเลยก็ได้มันจะได้ปลอดภัยกับเราด้วยนะคะถ้าใครแพ้ลูกเปลี่ยน ถ้าใครรู้ตัวว่าตัวเองแพ้แบบพวกเป็นเจลแอลกอฮอล์พวกเป็นแอลกอฮอล์ที่แบบนั้นหนูก็ลองเปลี่ยนเอาที่แบบตัวเองไม่แพ้เพื่อรักษาตัวเองไว้ด้วยนะคะ
ไม่เมื่อวานนี้ผมฉีดแล้วผมง่วงนอน
อะไรนะ
เมื่อวานเนี่ยผมฉีดแล้วฉีดวัคซีนไฟเซอร์ผมอะง่วงนอน
เป็นยังไงบ้างง่วงนอน หิวไหมหิวบ่อยๆไหมหิวไหมคะ ไม่หิว
ไม่
ปวดแขน ปวดไหม ปวดอ่ะตอนมิดไปฉีดก็เหมือนกันไม่ง่วงแต่หิวบ่อยมากหิวเก่งหิวอยากกินทุกอย่างเลย
ปวดจนไม่
เหมือนกันน่าไม่รู้เป็นที่วัคซีนหรือเป็นที่ตัวเอง ใช่ไหมอ่ะทีนี้กิจกรรมนี้ที่มิตรเคยประชาสัมพันธ์ไปเมื่อวันถ้าจำไม่ผิดเมื่อวันอังคารลงไปในไลน์ให้หนูแล้วนะคะเป็นการส่งกิจกรรมวันพ่อแห่งชาตินะลูกใกล้จะถึงเข้ามาอีกแล้วเหมือนกันเพราะว่าวันนี้วันที่18แล้ววันที่5ธันวาก็อีกนิดเดียวอีกประมาณ2สัปดาห์อีกประมาณ2สัปดาห์ก็ถึงวันพ่ออีกแล้วนะคะเป็นกิจกรรมที่ ไม่ได้บังคับอ่ะถ้าพูดตรงๆก็คือ ไม่ได้เป็นเชิงบังคับว่าหนูจะต้องทำส่ง แต่มิตรจอยที่ประชาสัมพันธ์มามิตรจะบอกว่าอยากจะให้ทำทุกคน อยากจะให้ทุกคนเข้าร่วมในกิจกรรมนี้คือส่งการ์ดนะคะเข้าร่วมกิจกรรม อาจจะไม่ได้เป็นการบังคับแต่อาจจะมีผลต่ออะไรด้วยมิตรไม่รู้ข้างหน้าเผื่ออาจจะมีผลต่อคะแนนของหนูหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เลยอยากให้ทุกคนได้ทำอยากให้ทุกคนได้ทำส่งนะคะวิธีการทำส่งนะลูกนะประกวดการ์ดใช่ไหมอ่ะนี่วิธีการทำส่งนะคะให้หนูสแกน QR code อันนี้เข้าไป นะลูกมีบางคนทำหรือยังมีใครทำแล้วบ้างสแกน QR code ส่งผลงานกิจกรรมวันพ่ออ่ะมีปกป้องทำแล้วคนอื่นล่ะคะม.1/2 คนอื่นได้ทำหรือยัง เงียบเลยข้าวหอมทำหรือยังกวานจ๋า อิงฟ้าวิวทำหรือยังลูก กัน ปาล์ม เต้ซี ท็อป ทำยังคะ เข้าไปทำหรือยังคะลูก เงียบ
ยังครับ
ยังไม่ทำยังไม่ทำ
ยังค่ะ
ไม่เป็นไรยังมีเวลา เขาให้ส่งภายในวันที่ 29 พฤศจิกา ให้ส่งภายในวันที่ 29 พฤศจิกา ยังมีเวลาให้หนูทำนะลูก วิธีการทำก็คือสแกนเข้าไปนะคะ แล้วมันก็จะมีให้หนูกรอก มิดลองสแกนเข้าไปอยู่ มันจะมีให้หนูกรอกพวกเป็นเมลพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำเป็นการ์ดเข้าไป ส่งงานผลงานเข้าไปแบบนี้เลย ปกป้องทำแล้ว ใครอยากจะปรึกษาปกป้องก็ได้ว่าทำยังไงปกป้องทำส่งแล้วใช่ไหม ใครอยากจะถามปกป้องก็ได้นะคะ แล้ว อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ก่อน อาทิตย์นี้นะลูก อาทิตย์นี้จะเป็นการเรียนการสอนที่ผ่านมา2วัน วันจันทร์กับวันอังคารที่หนูได้เข้าเรียน มีใครมีปัญหาอะไรกับการเรียนออนไลน์ไหมคะ หนูเข้าเรียนไม่ได้ หนูกดลิงก์เข้าเรียนไม่ได้เลยค่ะ หนูไม่อยู่ในกลุ่มส่งงานของวิชาอะไรเลย มีไหมคะ มีไหมใครมีปัญหาเรื่องนี้มีไหมลูก ไม่มี ไม่ตอบเราให้คุยกัน เราคุยกันได้ลูก หนูมีอะไรอยากจะบอก แนะนำ มีไหม เงียบเลยม.1 ไม่ค่อยพูด หรือว่าฉีดวัคซีนมาเมื่อวาน อาการก็เลยแบบออก พูดไม่ค่อยได้แล้ว เหนื่อย อะไรปกป้อง
ผมแค่ง่วงนอนผมแค่ง่วงนอน
อ๋อ ง่วงนอน ง่วงนอนอดทนนิดนึงนะลูก กินอะไรที่มันทำให้หายง่วง อย่างเช่นอะไรเปรี้ยวๆ อมเข้าไว้ หรือว่าล้างหน้า อาบน้ำ ล้างหน้าให้สดชื่น ก็จะได้หายง่วง ทีนี้ถ้างั้นเดี๋ยวมิดขอเช็คชื่อก่อน เพราะว่ามิดไม่เช็คต้นคาบ เพราะว่ามีบางคนเข้ามาตอนกลางคาบ เช็คชื่อก่อนนะคะ กันปิยกันอยู่ไหม ไม่อยู่ ซี
มาค่ะ
ซีมานะลูก ต่อไปเบส ครับ ต๊อป
มาครับ
ครับ ข้าวกล้อง ไม่มีนะ เปรม กระวาน
มาค่ะ
ค่ะ มุตา มุตารา จ๋า จ๋าอยู่ไหมเอ่ย
มาค่ะ
มาค่ะ วิว
ค่ะ
ค่ะ ปาล์ม ปาล์มมา
มาค่ะ
ค่ะปกป้อง
มาครับ
อิม อิมอยู่ไหมลูก เต้ เหมือนเมื่อกี้เห็นเต้
เราซื้อค่ะ
มาครับ
แวบๆค่ะ
อิ
ค่ะลูก
มบอกว่าอิมป่วยค่ะ
อิมป่วยเหรอคะ ไม่สบายเหรอลูก
อิมบอกไข้ขึ้นค่ะ
เพราะว่าฉีดวัคซีนอ๋อ ใครขึ้น ฉีดวัคซีนมาใช่ไหมลูก ปัญญา อยู่ไหมเอ่ย
อยู่ค่ะ
โอเค กันกวี อยู่ไหมคะ อยู่ไหมเอ่ยอ่ะอยู่ครับ
อยู่ครับ
เหนือไม่เข้าชมพู อิงฟ้า
อยู่ค่ะ
โอเคค่ะ ตะวัน ไกด์ข้าวหอมโอเค
อยู่ค่ะ
อยู่ไหมคะโอเคดีมากค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมด 13 คนที่เข้าน่ารักมาก คาบวันจันทร์เข้า 19 คน วันนี้เข้า 13 คนมีบางคนอาจจะลา เพราะว่าเมื่อวานไปฉีดวัคซีนมา อาการอาจจะเกิดขึ้นโดยการไม่สบายได้ ปวดแขนไม่สบายไข้ขึ้นนะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะลูกนะอ่ะทีนี้วันนี้นะคะ เดี๋ยวคาบแรกหนูเรียนวิชาอะไรจำได้ไหมม.1 คาบแรกเรียนวิชาอะไร
อังกฤษค่ะ
เรียนEnglish นะคะ อย่าลืมนะลูกคาบที่2ให้หนูเปลี่ยนนะคะ จากของมิตรน้ำที่เป็นลิงก์ของมิตรน้ำให้เปลี่ยนเป็นลิงก์วิทยาศาสตร์ของมิตรหญิงแทนนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เรามีเรียนวิชาลูกเสือนะคะ เรามีเรียนวิชาลูกเสือ เราจะเจอกันในคาบที่เท่าไหร่ลูกเสือ คาบที่ 5
เก้าที่ห้าครับ เก้าที่ห้า
คาบที่5ก่อนพักกลางวัน ก่อนพักเที่ยงคาบที่5เดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน อาจจะมีห้องม.1/1 เข้ามาเรียนกับเราด้วยนะคะ เพราะว่ามิตรน้ำลา ดังนั้นเดี๋ยวม.1/1 ก็จะเข้ามาเรียนกับม.1/2 ดังนั้นเวลาตั้งชื่อนะคะ ให้เขียนชื่อแล้วก็เขียนห้องให้มิตรหน่อยนะลูกนะ จะได้แยกออกว่าอันไหนคือห้องไหนนะคะ โอเคไหมใครเป็นห้องไหนก็ให้เขียนไว้ด้วยว่าม.1/2 หนูอาจจะยังไม่เขียนเลขที่ก็ได้ไม่เป็นไรอาจจะยาวหนูอาจจะบอกว่ามันไม่พอเขียนแค่ห้องมิดให้มิดแค่นั้นพอโอเคนะคะโอเคไหมอ่ะมีใครจะถามอะไรมีใครจะพูดอะไรไหมลูกเดี๋ยวมิดจะปล่อยให้หนูไปเตรียมเรียนวิชาต่อไปเหลือเวลาอีกประมาณ10 นาทีหนูจะได้ไปทานข้าวไปทานอาหารให้เสร็จก่อนแล้วก็รอเรียนวิชาต่อไปมีใครมีปัญหาอะไรไหมคะไม่เป็นไรบางคนอาจจะไม่กล้าพูดตรงนี้ใครมีปัญหาอะไรหนูสามารถไลน์เข้ามาในไลน์ส่วนตัวของมิตรได้หรือจะไลน์เข้ามาในไลน์ของเราเลยก็ได้ที่เป็นม.1/2 and มิตรโบลูกไลน์นี้จะมีแค่เราจะมีแค่หนูม.1/2 กับมิตรแค่คนเดียวจะไม่มีมิตรคนอื่นหนูสามารถไลน์เข้ามาในไลน์นี้เลยก็ได้เผื่อหนูไม่อยากให้มิตรคนอื่นรู้อะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะหรือหนูเข้าเรียนไม่ได้ลิงก์หนูเข้าเรียนไม่ได้หนูแจ้งในไลน์นี้เลยก็ได้ถ้ามิตรเห็นมิตรจะแก้ปัญหาให้แต่ถ้ามิตรตอบช้าให้หนูรู้ไว้ว่ามิตรสอนนะคะมิตรกำลังสอนน้องเขาอยู่ม.4 ป.5 บางครั้งอาจจะเป็นคาบที่ชนกับหนูมีปัญหามิตรอาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้ตรงนั้นนะคะให้หนูทราบไว้ถ้ามิตรไม่ตอบนั่นแสดงว่ามิตรสอนหนูสามารถแจ้งลงไปในไลน์ผู้ปกครองได้ให้คุณครูท่านอื่นได้เห็นทางครูท่านอื่นก็จะได้ช่วยหนูต่อไปว่าหนูเข้าไม่ได้เพราะอะไรให้เข้าลิงก์ยังไงโอเคนะคะ เข้าใจ นั้นเดี๋ยวมิปล่อยให้หนูไปทานข้าว ไปพักผ่อน แล้วเรียนคาบต่อไป เข้าเรียนให้ครบนะลูก พยายามเข้าเรียนให้ครบทุกวิชา แล้วก็เข้าเรียนให้ตรงเวลาด้วย เข้าเรียนให้ตรงวิชาเหรอคือเข้าเรียนให้ตรงเวลานะคะ คุณครูบางท่านอาจจะเช็คชื่อตั้งแต่ต้นคาบ ท่านอาจจะไม่ได้บอกหนูว่าเช็คชื่อนะ คุณครูบางท่านอาจจะเช็คชื่อกลางคาบ หรือ
60
คุณครูบางท่านอาจจะเช็คชื่อปลายคาบนะคะ ดังนั้นเวลาเข้าเรียนนะลูกนะ เข้าเรียนให้ตรงเวลา คุณครูเขาจะไม่บอก มีสิทธิ์ติดมศ แต่ไม่ส่งงาน มีติดศูนย์ รอก็มีสิทธิ์ ห้องนี้หลายคนเลยนะคะ เทอมนี้เอาใหม่ เราสัญญากันแล้ว เทอมนี้เอาใหม่ เราจะตั้งใจเรียน สัญญากับตัวเอง ยังไงก็ได้ โอเคนะลูกนะ เดี๋ยวเจอกันในคาบลูกเสืออีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปเลยลูก สวัสดีค่ะลูกม.1/2
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ